โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Idle Legend นะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มหาตัวละครเป็นตัวฮิวสำหรับทีมเรานะครับ แล้วก็ตอนนี้คือทีมเราต้องการตัวห้าดาวมากๆ เพราะว่ามีอยู่แค่สองตัวนั่นเอง <laughs> มีอยู่สองตัวนี้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ยังอัพไม่สุดนะ
ปรมาจารย์แห่งกระบี่
ซึ่งตอนนี้ผมเตรียม เอ็กซ์พีเอาไว้อัพตัวอยู่ที่หนึ่งล้านห้านะครับแล้วก็
ที่บำเพ็ญมามากกว่าร้อยปี ซ่อนคมถึงเป็นการแสวงหาของเขา
เจ้าเอ่อไอไอหินเนี่ย ไอหินอัพขั้นเนี่ยมีอยู่ พันหกร้อย นะครับ ก็พร้อมอัพแหละ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มหาตัวละครห้าดาวตัวใหม่กันนะครับ ซึ่งเรามีคัมภีร์อัญเชิญนะครับ ตัวอัญเชิญขั้นสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้ากับเพชรอีก เจ็ดพัน แต่ผมคิดว่านะ ผมน่าจะได้ห้าดาวก่อนที่ผมจะได้ใช้เพชรนั่นเอง ก็เพชรก็คงจะไม่ได้ใช้อะไรนะ โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่า เนื่องจากทีมผมเนี่ยขาดตัวฮิวแบบตัวฮิวหนักๆนะครับ อย่างเช่นฮิวทั้งทีมอะไรอย่างนี้ ใช่ทีมผมมันขาดมากๆ แล้วผมก็ต้องการสุดๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นด่าน หนึ่งร้อยสิบห้าให้ดูก่อน เพราะว่าตาเมื่อกี้ผมเล่นไปแล้วมันไม่ผ่านนั่นเอง ปึ๊บ เอาผ่านซะงั้นแฮะ แต่ช่างมันเถอะครับ ถึงผ่านผมก็ต้องสุ่มอยู่ดี เพราะว่าทีมเราต้องการตัวฮิวจริงๆ เดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ผ่านแล้วเดี๋ยวไปสุ่มกัน เออโอเค เดี๋ยวเรามาชมการต่อสู้กันดีกว่านะครับ บรรยากาศการต่อสู้ ก็ทีมผมตัวแบกก็จะเป็น Santa Claus นะครับ เพราะว่าก็อัพอัพสุดอยู่ตัวเดียวนะครับ ตัวอื่นยังไม่ค่อยได้อัพเท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็คงต้องย่อยมัน เพราะว่ามันเป็นตัวสี่ดาวเนาะ เดี๋ยวผมกะจะเอาตัวห้าดาวทั้งทีมนะครับ เดี๋ยวสุ่มหากัน
ประกายแสงสว่าง
อยากทำอะไรก็ท
มองมาตรงนี้ เจ้าเด็กน้อย โอลาโอลา
อยากทำอะไรก็ท
กระสุนแสงเงิน
อยากทำอะไรก็ท
โอลาโอลา
โอเคครับ เล่นเรื่อยๆนะ จนกว่าเราจะไม่ผ่านนั่นแหละ แล้วเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันนะครับ ด่านที่หนึ่งร้อยสิบเก้า ด่านที่หนึ่งร้อยยี่สิบ โอเค ไม่ผ่านแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวขอลองอีกทีนึงก่อนนะครับ เพื่อผ่านนะ โอเค ไม่ผ่าน โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่าโอเค ฮีโร่อัญเชิญนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าตั๋วธรรมดาผม โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะครับ ถ้าได้ห้าดาวมาปุ๊บ เดี๋ยวเราจะมาอัพกันเลย ปุ๊บ สิบครั้งแรกครับ มา จะได้ตัวทองบ้างหรือเปล่า ปึ๊บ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  อุ๊ย ได้ตัวทองมาตัวหนึ่งนะ
ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว
เรามาอ่าน skill กันนะครับ
ชีวิตล้วนเวียนว่ายตายเกิด
การโจมตีธรรมดาสร้าง damage พลังเวทนะ สร้าง damage เวท เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อศัตรูหนึ่งเป้าหมาย ส่วน skill ulti สร้าง damage เวท สองร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูแถวตั้ง หากเป้าหมายติดสถานะกันอยู่นะครับ มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะโดน stun เพิ่ม โอ้ ตัวนี้ตัวสาย stun นะครับ ฮีโร่ stun ถึงไหมนะ เป็นโอ้ เป็นตัวที่น่าสนใจนะ ตัวห้าดาวตอนนี้นะครับ แล้วก็เห็น ยูทูบเบอร์หลายๆคนได้กันด้วยนะ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ดีมาก อึ๊บ โอเค ได้ตัวสี่ดาวมาสามตัวนะ ตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย
พืชพันธุ์และดอกไม้ต่างหากล่ะ ที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ประเสริฐสุดบนโลกนี้
สร้าง damage เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น damage ทางกายภาพต่อศัตรูเป้าหมายหนึ่งนะครับ หนึ่งเป้าหมาย สร้าง damage ต่อศัตรูแถวตั้ง โอเค ไม่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราสุ่มต่อดีกว่าฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ ได้ตัวทองมาสองตัว เยี่ยมครับ ปึ๊บ
ชีวิตของคนเราไม่ใช่เพียงโลกีที่อยู่ตรงหน้า ยังมีบทกวีและทุ่งนาอันไกลโพ้น
เรามาอ่าน skill กันดีกว่า สังหารโหดเหี้ยมนะครับ สร้าง damage กายภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ต่อศัตรูหนึ่งเป้าหมาย โอ้ สร้าง damage ทางกายภาพ สองร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูแถวตั้งนะครับ และจะเพิ่มการโจมตีทั่วไปอีกหนึ่งครั้ง การโจมตีทั่วไปจะมี damage ขึ้นกับไม่พ้นฟูพลังงาน อืม ไอตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ เมื่อเรา ulti ไปแล้ว จะมีการโจมตีธรรมดาอีกหนึ่งครั้งด้วยนะ โอ้ ตัวนี้ค่อนข้างจะโหดเลยนะ เราดูตัวทองอีกตัวนึงก่อนว่าเป็นตัวอะไร อ๋อ ตัวเดิมเลยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวสุ่มครั้งสุดท้ายแล้วแล้วกันนะครับ เพราะได้ห้าดาวมากี่ตัวเนี่ย สองตัวแล้วเนาะ ถ้าไม่นับซ้ำอะนะ โอ้ ได้ห้าดาวอีกตัวนึงครับ มาดูกันว่าตัวอะไร ปึ๊บ
คนที่มีทั้งความมั่งคั่งและศักดิ์ศรีในเวลาเดียวกัน
อืม สร้าง damage ทางกายภาพเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
มักจะต้องสาป
ต่อศัตรูหนึ่งเป้าหมายนะครับ มาดู skill กัน ulti กันหน่อยนะครับ สร้าง damage ทางกายภาพ หนึ่งร้อยหกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูแถวหน้า และเพิ่มการโจมตีทั่วไปอีกหนึ่งครั้ง อ๋อ เหมือนตัวเมื่อกี้เลยเนาะ โอ้ น่าสนใจครับ ได้ตัว อ่า สีดำมาหนึ่งตัว หนึ่งตัวนะครับ
การซื้อขายที่ขัดต่อศีล
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน ได้สรุปได้ตัวห้าดาวที่ไม่ซ้ำกันมาสามตัวเนาะ นะครับ อืม เป็น เนี่ยครับตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ
ทำดีได้ดี
แล้วก็ ตัวนี้
คนที่มี
แล้วก็ตัวนี้เนาะ
ชีวิตของคนเราไม่ใช่เพียงโลกีที่อยู่ตรงหน้า
โอเค
คนที่มีทั้งความมั่งคั่งและศักดิ์ศรีในเวลาเดียวกัน
ขอ ดู skill ใหม่อีกรอบนึงแล้วกัน
มักจะ ชีวิตของคนเราไม่ใช่เพียงโลกีที่อยู่ตรงหน้า
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองมาอัพตัวนี้กันก่อนแล้วกันเนาะ
ยังมีบทกวีและทุ่งนาอันไกล
เอาตัวนี้ถอดอาวุธมาให้หมดนะครับ
ความแค้น
ถอดมาเพราะเราจะไม่ใช้มันแล้วนั่นเอง
บาดแผลที่ถูก
ความแค้นเป็นหลุมด
บาดแผลที่ถูก
โอเค ปึ๊บ
ชีวิตของคนเราไม่ใช่เพียงโลกีที่อยู่ตรงหน้า
ใส่ไปเลย
ยังมีบท
ต้องทะลวงเกราะ
ถอดมาให้หมดก่อนเนาะ
กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่
ปึ๊บโอเค ใส่อาวุธโอเค
ชีวิตของคนเราไม่ใช่เพียงโลกีที่อยู่ตรงหน้า
แล้วเดี๋ยวเรามาอัพเวลกันนะครับ
ยังมีบทกวีและทุ่งนาอันไกลโพ้น
ปึ๊บ อัพขั้นฮีโร่ ไปฮะ อัพยาวๆนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อัพขั้นฮีโร่ ปึ๊บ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  อัพขั้นฮีโร่ โอเค ปึ๊บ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  อ่ะ พอก่อนนะครับ เวลหกสิบพอก่อน
ปรมาจารย์แห่งกระบี่ที่บำเพ็ญมามากกว่าร้อยปี
นะเวลหกสิบพอก่อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีไอ
ซ่อน
หินอัพขั้นไปอัพให้ตัวอื่นนะฮะ
ผู้ที่มีทั้งความมั่งคั่งและศักดิ์ศรีในเวลาเดียวกัน มักจะต้องสาป
ปึ๊บ อัพขั้น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อัพขั้นนะฮะ อัพขั้น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เวลหกสิบแล้วนะฮะ แล้วเดี๋ยวอัพอีกตัวหนึ่งกัน
ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว
ปึ๊บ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 
ทุกชีวิตล้วนเวียนว่ายตายเกิด
อัพขั้น โอเค ปึ๊บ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  อัพขั้น ปึ๊บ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  โอเค อัพขั้น ปึ๊บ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  โอเค
ทำดีได้ดี
นะครับ
ทำชั่วได้ชั่ว ทุกชีวิตล้วน
เยี่ยม เดี๋ยวเรามาจัดทีมใหม่กันแล้วเดี๋ยวมาดูพลังลบนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับที่เรายังไม่ได้อัพนะครับ มีพลังลบทีมอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนทีมกัน โอ้โห หนึ่งแสนหกหมื่น เลยทีเดียวนะครับ พลังลบตอนนี้ปัจจุ พลังลบปัจจุบันของทีมเรานะ แต่ว่าที่ขาดก็ขาดตัวฮิวเหมือนเดิม <laughs> โอเค ไม่เป็นไร โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาสุ่มให้ดูเล่นๆนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกันมาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่ง เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เราจะมาทำอะไรกัน คอนเทนต์อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะครับ บ๊ายบาย